ทำแบบนี้เขาจะคิดถึงรู้สึกผูกพันกับคุณมากขึ้นค่ะสำหรับผู้ชายนะคะกุญแจสำคัญที่จะทำให้เขาคิดถึงคุณ บอกรักคุณ บอกชอบคุณ วิ่งไล่ล่าคุณตามติดคุณนะคะ มันคือความรู้สึกผูกพันทางใจอะที่มันเกิดขึ้นกับคุณที่คุณต้องการ นั่นก็คือช่องว่าง คุณฟังไม่ผิดค่ะ มันคือช่องว่างที่คุณจะต้องสร้างมันขึ้นมาให้ได้ เมื่อเกิดช่องว่างขึ้นตรงนี้ปุ๊บนะคะ เขาจะรู้สึกโหยหาเมื่อไม่เห็นแชทของคุณ เขาจะรู้สึกโหยหาเมื่อคุณไม่ได้โทรหาเขา เขาจะรู้สึกโหยหาเมื่อคุณไม่ได้ส่งข้อความทางไลน์หาเขา เขาจะรู้สึกโหยหาเมื่อคุณไม่ได้ติดต่อเขาไปเลยอ่ะ เขาจะรู้สึกโหยหานะคะ เมื่อเขาไม่เห็นข้อความของคุณ เมื่อคุณขาดการติดต่อปุ๊บ เขาจะโหยหาและเขาจะเป็นฝ่ายเข้ามาหาคุณเองอันนี้ฟังให้ดีนะคะ นี่คือเกมในช่วงแรกที่เราเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ มันไม่ใช่ว่าคบกันไปนานแล้ว ซึ่งถ้าจังหวะคบกันไปนาน แล้วความรักมันแบบจืด มันแบบกราฟเรียบอะมันไม่มีความตื่นเต้นอะเราสามารถที่จะเอาสูตรที่โค้ชเอ็มบอกนี้ค่ะ มาใช้ได้นะคะ ทีนี้นะคะมันเมื่อเราทำตามสูตรที่โค้ชบอกเลยเนาะ มันจะตรงตามคอนเซปต์ สัญชาตญาณของผู้ชาย มันจะเข้าสู่คอนเซปต์นี้ เมื่อมันเข้าสู่คอนเซปต์นี้นะคะ ด้วยความที่ผู้ชายชอบคุณ ด้วยความที่ทุกอย่างมันไม่ได้ง่ายเหมือนที่เขาคิด ด้วยความที่ทุกอย่างไม่ได้เป็นเหมือนเดิม เขาจะเป็นฝ่ายวิ่งเข้ามาหาคุณ เขาจะเป็นฝ่ายเข้ามาหาคุณนั่นเอง คุณเชื่อไหมว่า เมื่อผู้ชายเข้าหาผู้หญิงนะ ความรู้สึก มันต่างกับผู้หญิงที่เดินหน้ารุกหาผู้ชายก่อนนะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้ชายเข้าหาผู้หญิงคนนั้น เขาจะมีความโหยหาแล้วชอบผู้หญิงคนนั้นอยู่ใน mindset ของเขา อยู่ในหัวสมองของเขาทำให้โดปามีนในหัวของเขามันหลั่ง ซึ่งเขาจะมีความต้องการผู้หญิงคนนี้ค่ะ มากที่สุด แล้วที่สำคัญคือเมื่อเขาเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ เขาจะให้ความสำคัญกับคุณ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อคุณ เขาจะสร้างความรัก ให้กับคุณ แล้วที่สำคัญคือเขาจะยิ่งคิดถึงคุณแล้วรู้สึกผูกพันกับคุณมากขึ้น ดังนั้นต้องหาช่องว่างในตรงนี้ให้ได้นะคะ แล้วถ้าใครอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักกับหนุ่มฝรั่ง หนุ่มต่างชาติ อยากมีแฟนฝรั่งค่ะโค้ชแนะนำเลยนะ หยกแห่งความโชคดีค่ะ จะดึงดูดในเรื่องของความรักทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก สีขาวหมายถึงพลัง ที่จักระตำแหน่งสูงที่สุดที่เชื่อมต่อกับ Universe แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เวลาเราขอพร หรือแม้กระทั่งเวลาที่เรา manifest visualization อะไรก็แล้วแต่ค่ะ มันจะเชื่อมกับพลังงานสีขาวนี้นะคะ เมื่อคุณเชื่อมกับพลังงานสีขาวนี้ ทุกอย่างที่คุณขอ ทุกอย่างที่คุณปรารถนา จะประสบความสำเร็จได้ไวมาก แล้วที่สำคัญวิดีโอนี้นะคะสำหรับคุณที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษ ไม่รู้ว่าจะเริ่มเรียนภาษายังไง ให้ตัวเองเป็นคนที่คล่องแคล่วในเรื่องภาษาอังกฤษจำคำศัพท์ได้เรียนรู้เทคนิคการเรียนเร็วได้นะคะ ในหนังสือ e-book ที่โค้ชเอมจะแถมให้กับหยกสีขาวส้มนะคะ สีขาวส้มออกน้ำตาลนี้เท่านั้นนะคะ เพียงแค่คุณแคปหน้าจอนะคะ คุณก็จะได้แพ็คคู่ ได้หยกแล้วก็ฟรีอีบุ๊กที่จะทำให้คุณได้รู้แนวทางในการเรียนภาษาอังกฤษและทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จ และที่สำคัญคือคุณจะเก่งมากขึ้นด้วย ทีนี้โค้ชเอมจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ที่เพื่อนๆเขาพิมพ์เข้ามาบอกว่า พี่ขนลุกมากเลยค่ะโค้ชตั้งแต่บูชาหยกมาได้ 7 วัน จากเดิมไม่เคยมีใครทักมาเลย พูดง่ายๆว่าไม่มีใครติดต่อมาเลยค่ะ ก็ตอนนี้เหมือนเป็นคนที่เลือกได้ ไม่ใช่เหมือนละค่ะตอนนี้เป็นคนที่เลือกได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือมีหนุ่มทักเข้ามาเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีแต่คนดีๆ โปรไฟล์ดีๆนะคะ ล่าสุดก็คือเป็นหนุ่มอังกฤษนะคะ เป็นนักพัฒนาอสังหา plan จะบินมาเจอในเดือนหน้าโค้ชจะบอกเลยนะว่าถ้าคนที่เขามีพร้อมทุกอย่าง แล้วเขาพร้อมที่จะมีแฟน เขาพร้อมที่จะจริงจังในเรื่องของความรัก เขาจะพร้อมหาเวลาแล้วบินมาเจอคุณนั่นเอง ขอให้คุณประสบความสำเร็จและโชคดีค่ะ ใครที่สนใจนะคะหยกสีขาวพร้อมกับอีบุ๊กนะคะ แคปหน้าจอทักโค้ชเอมมาได้เลย แจ้งไซส์ข้อมือรอบข้อมือของคุณนะคะ ให้โค้ชเอมมีปลายทางนะคะ แล้วก็จะได้ส่งรับหินหยกรับความโชคดีรับความมงคลได้เลยค่ะ